สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับเฉลิมชาตินำโชคเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเลข ไม่น่าลงทุนของอาจารย์นันนะครับเพื่อนๆ หลังจากที่เราปล่อยเลขชุดเต็มของอาจารย์นันไปแล้วนะครับอาจารย์นันก็ส่งเลข คู่ดับเนาะหรือว่าเลขไม่น่าลงทุนของ สองตัวล่างนะครับเพื่อนๆเอามาให้ พิจารณากันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็เป็นงวดแรกนะครับเพื่อนๆ อาจารย์นันก็เลขส่งคู่ดับมาให้นะครับก็เป็น16 ชุดเนาะ16 ชุดก็ถือว่าไม่มานะครับเอาอยู่เนาะ16 ชุดนะครับเป็นเลขไม่น่าลงทุนล่างของอาจารย์นันนะครับเพื่อนๆ เลขออกที่61นะครับ ก็ไม่มีนะครับ61ถือว่าเอาอยู่นะครับเลขอาจารย์นัน งวดนี้ก็เป็นงวดที่2นะครับเพื่อนๆเป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับ เราก็จะเอามาลงให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับท่านไหนที่ชอบเนาะ ก็เก็บไว้พิจารณานะครับท่านไหนที่ไม่ชอบเลขคู่ดับ ก็ปล่อยผ่านนะครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวเราไป ชมกันเลยครับ คู่ดับนะครับ คู่ดับล่างนะครับ อนันนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับเพื่อนๆถ้าท่านใดชอบเนาะ ท่านใดชอบที่เก็บไว้ไปพิจารณาไว้ตัด เลขเนาะ ก็เอาไปไว้ตัดนะครับ ท่านไหนที่ไม่ชอบเลขคู่ดับก็ปล่อยผ่านนะครับเพื่อนๆ โอ้ลมแรงนะครับวันนี้ งวดที่ผ่านมาก็ได้16ชุดนะครับ ก็ได้เอาเลขออกที่61เนาะ ก็เอาอยู่นะครับ งวดนี้อาจารย์นั้นก็ส่งมาให้แล้วนะครับเลขคู่ดับ เลขคู่ไม่น่าลงทุนนะครับ ก็ คู่ดับล่างนะครับของอาจารย์นันนะวันที่16เดือนธันวาคมนะครับเพื่อนๆ คู่แรกของเรานะครับก็ได้ที่46นะครับ43ครับ42นะครับ23นะครับ แล้วก็คัดแยกเอาเนาะว่า อาจารย์นันอย่าง เลขเด่นอาจารย์นันก็ได้ที่781นะครับแล้วก็มาดูที่ เลข7เลข8เลข1นะครับถูกตัดออกไปกี่ตัวแล้วเนาะ62นะครับ92ครับ02ครับ39นะครับ งวดนี้ได้15ชุดเนาะงวดนี้ได้15ชุด30นะครับ49ครับ40นะครับ69ครับ เอาไว้พิจารณานะครับเอาไว้ไปตัด ตัวเลขออกเนาะ ถ้าท่านใดชอบก็เอาไปตัดได้นะครับถ้าท่านไหนไม่ชอบกลัวว่าจะพลาดก็ ปล่อยผ่านนะครับเพื่อนๆ60นะครับ90นะครับ 63ครับ งวดนี้ได้ที่15ชุดนะครับเพื่อนๆ4 3 12นะครับ12 13 4 15 15ชุดนะครับเพื่อนๆงวดก่อนได้16ชุดเนาะ งวดนี้ได้15ชุดนะครับ เลขไม่น่าลงทุนนะครับเลขไม่น่าลงทุนไม่ใช่เลขเด่นนะครับเพื่อนๆ เป็นเลขที่ไม่น่าลงทุนนะครับของอาจารย์นันเนาะ ส่งมางวดแรกก็ เอาอยู่นะครับ ลงวันที่นะครับ วันที่16นะครับ เดือน12นะครับ ใกล้สิ้นปีแล้วนะครับเหลือของปีนี้ก็อีก2งวดเนาะ งวดวันที่16เดือนธันวาคมนะครับแล้วก็งวดวันที่30เดือนธันวาคมนะครับ เดือนธันวาจะมีอยู่3งวดนะครับเพื่อนๆ ชุดเต็มนะครับชุดเต็มของอาจารย์นันเนาะแล้วก็เอามาตรวจสอบกันเนาะจับ ตัวเด่นตัวรองนะครับเพื่อนๆอาจารย์นันก็น่าจะตัดออกหมดแล้วเนาะตัดมาให้เราแล้วว่าไอ้ชุดเด่นกับชุด เลขไม่น่าลงทุนน่าจะตัดน่าจะแยกออกจากกันแล้วนะครับ ก็เราก็781นะครับตัวนี้เป็นเลขเด่นเนาะเพื่อนๆชุดเต็มของอาจารย์นันเลขเด่นนะครับ อันนี้เป็นเลขไม่น่าลงทุนของอาจารย์นันนะครับเพื่อนๆ มันจะมี เลขของเฉลิมชาติอีก1ชุดนะครับ ก็มีเลขตัวเด่นของเฉลิมชาตินะครับเพื่อนๆ ล่างต้องมีนะครับล่างต้องมีขาดไม่ได้นะครับตั้งแต่ใช้มาก็ผิดงวดเดียวเนาะแล้วก็งวดที่ผ่านมาก็กลับมาเดินต่อเนาะ แล้วก็มาใช้งวดนี้อีกหนึ่งงวดนะครับ ก็ได้ที่9052นะครับเพื่อนๆดูว่าจะมาไหมหรือว่าจะหลุดอีก ถ้าว่าเป็นไปได้เนาะเพื่อนๆก็น่าจะประกบคู่นะครับ ของอาจารย์นันกับของเฉลิมชาตินะครับ ล่างต้องมีของเฉลิมชาตินะครับกับ เด่นอาจารย์นันเนาะ แล้วคราวนี้เราก็เอามาเทียบ เลข ไม่น่าลงทุนนะครับเพื่อนๆ ก็มาเทียบดูกับเลขไม่น่าลงทุนนะครับ ว่าตัวไหนไม่น่าเล่นเนาะ ตัวไหนไม่น่าลงทุนนะครับ ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับเพื่อนๆ เลข ของเฉลิมชาตินะครับล่างต้องมีนี่ก็ ที่ใช้มาแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็น17-18 งวดแล้วนะครับ หลุดไป1งวดเนาะ หลุดไป1งวด งวดที่ผ่านมาก็กลับมาเดินต่อนะครับ แล้วก็มาใช้งวดนี้อีก1งวดนะครับ ถ้าเป็นไปได้ของอาจารย์นันกับของเฉลิมชาติไม่ตรงกันอย่างนี้ก็น่า จะกอดคู่กันได้นะครับเพื่อนๆ ถ้ากอดคู่จับคู่กันก็ จะได้เป็นเลขที่12 ชุดนะครับ จะเป็นเลข12 ชุด แล้วก็เอาเลข12 ชุดมาตัดกับเลขไม่น่าลงทุนนะครับ จะมีไหมหรือว่าจะให้เฉลิมชาติทำให้เนาะจะประกบคู่เอา เดี๋ยวเป็นคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆเฉลิมชาติจะประกบคู่ให้เนาะ แล้วก็เอามาตัด เลขไม่น่าลงทุนของอาจารย์นันนะครับ ส่วนคลิปนี้เฉลิมชาติก็ต้อง ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ คลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปประกบคู่ให้ดูเนาะ ประกบคู่ให้ดูแล้วก็เป็นคลิปสูตร ต่างๆของเฉลิมชาติจะเอาลงไว้ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะ สูตรไหนเดินดีแล้วก็เอามาใช้ต่อนะครับ สูตรไหนที่หลุดแล้วก็ปล่อยทิ้งไปนะครับ คลิปนี้ก็เฉลิมชาติก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ